นรกอยู่ที่ไหนเนี่ย บางคนบอกอยู่ใต้ดิน
ครับ
บางคนบอกสวรรค์อยู่บนฟ้า แล้วตกลงเราควรจะเชื่อใครเนี่ย
เชื่อตำรับครับ
เชื่อตำรับ
ครับ
ก็ต้องเชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะท่านรู้จริงๆรู้เพราะท่านไปเห็นว่าจิตท่านบริสุทธิ์หมดกิเลสอาสวะ เห็นอย่างไร ก็รู้อย่างนั้นไปตามความเป็นจริงแล้วก็มาสั่งสอน อบรมพวกเรา นี่ เป็นพระเดชพระคุณกับเราเหลือเกินที่ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ ทำให้เรารู้เรื่องราว แล้วก็ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องคือ ทำธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกันเพราะร่างกายเราจะต้อง หล่อเลี้ยงด้วยของหยาบ
ครับ
ต้องมีปัจจัยสี่ ต้องทำมาหากิน ที่จะทำมาหากินอย่างเดียวนั้นไม่พอ ต้องทำมาสร้างบารมีด้วย บางคนขายน้ำครกก็ขายอยู่นั่น บางคนก็ไก่ย่างก็ย่างกันมาอย่างนั้นแหละ
ครับ
เรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกพระราชไม่ได้ต้องรู้นะจ๊ะ
ครับ
ถึงไม่รู้หมดก็รู้บ้างก็ยังดีเอารู้มั่ง นรก ไม่ได้อยู่ใต้ดินนะจ๊ะ มันเป็นภพอีกภพหนึ่งนะ แยกต่างหากเลย อย่างจะพูดถึงเขาสิเนรุหรือเขาพระสุเมนซึ่ง เป็นศูนย์กลางของจักรวาลเนี่ยเราต้องจับหลักตรงนี้ก่อน แล้วก็เป็นที่ตั้งของ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ข้างบนนั่นนะ
ครับ
ในเชิงเขาก็สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
จำกันได้ไหม
ได้ครับ
จำได้นะ ณทิศใต้ก็จะมีชมพูทวีปทางเหนือก็อุตร
ครับ
กุรุทวีป ทางซ้าย หรือที่เราสมมติทางตะวันตก
อมรโกยานทวีป
อมรโคยานทวีป ทางด้านขวา หรือด้านตะวันออก
บุพวิเทหะ
อุปวิเทหทวีปทิศนี่เราสมมุติเอานะ
ครับ
ตรงนี้ แล้วก็จะมี ทวีปน้อยล้อมรอบกันอยู่ ใต้เขาสิเนรุหรือเขาพระสุเมรุนั่นแหละ จะมีเขาอยู่สามลูก เป็นสามยอดเรียกเขาตรีกูฏกูฏก็แปลว่ายอด สามยอดหนุนกันอยู่ รองรับเขาสิเนรุ เราจะได้นึกภาพเป็นลางๆ ใต้นั้นลงมานั่นแหละ นั่นแหละเป็นที่ตั้งของนรกทั้ง8ขุม สมมติเราดูด้านข้างเนี่ย ขีดเส้นไปเลยนะ ขุม1 2 3 4 5 6 7 8ก็ไปสุดขอบภพด้านล่าง
ครับ
ดูด้านข้างจะเห็น1 2 3แล้วอะไร
4 5 6 7 8
4 5กลัวจะหลับไม่ใช่ เอา8 ชั้นนะ
ครับ
ชั้นหนึ่งชื่อ
สัญชีวะ
สันชีวะ ขุมสอง
การสุตะ
กลสูตะ ขุมสาม
สังคาตะ
สังฆาตะขุมสี่
โลรุวะ
โปรรุวะขุมห้า
มหาโรรุวะ
มหาโปรรุวะขุมที่หก
ตาปะ
ขุมที่เจ็ด
มหาตาปะ
มหาตาปะขุมที่แปด
อเวจี
นะอเวจีมีคนดังอยู่ใช่ไหม เป็นพระซะด้วย
โอ้
พระดัง
โอ้
ดังมากๆเลยเนี่ย ดังในทางที่ พูดจาส่อเสียดให้สงฆ์แตกแยก
อ๋อ
เนี่ย เลยท่านเลยไปอยู่ห้องสวีทนะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
โอ้
ยักษ์ นึกดูซิว่ากายท่านใหญ่ๆแค่ไหน คือไอ้แท่งเหล็กที่เสียบไปเนี่ยอย่านึกว่า เล็กๆนะ
ครับ
อย่างน้อยเท่าลำตาลใหญ่ๆ
โอ้
เสียบเข้าไปเนี่ย ก้นถึงทะลุ หัวเหมือนไก่ย่าง
ครับ
แต่ไก่ย่างมีอันเดียวใช่ไหมเสียบ
ครับอันเดียวครับ
ไอ้นี่เพิ่มอีกสองสีข้าง
อ๋อ ครับ
ขวาซ้ายอันล่างบนอีกเพราะนอนหงายนี่
ครับ
นอน
อืม
อยู่กลางหาวใช่ไหม
ครับ
กลางอากาศ
โอ้
ย่างด้วยไฟนรกซึ่งมีสีดำ ดำมาก ร้อนมาก ร้อนขนาดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านอุปมาไว้ให้กับ อะไรนะพ่อค้าหมู ที่ขายหมู ว่าไฟนรกเนี่ยห่าง100 โยชน์ ใครมองก็ตาบอดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรื่องนี้เราจะยังไม่พูดถึงกันเอาว่าพ่อค้า ขายหมู ฆ่าหมูเป็นประจำ แต่ถ้าซื้อหมูจะก็ฆ่าแล้วมาขายต่อแล้วนั่นอีกเรื่องนะ
ครับ
แต่ไม่จะไปชี้สั่งว่าเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาตัวนั่นรู้สึกถูกชะตาอะไรกันงี้ เพราะนั้นไฟนรกนี่ร้อนแรงมาก
ครับ
เอาดวงอาทิตย์ใส่ลงไปก็ละลายเลย
โอ้
แต่ทำไมสัตว์นรกอยู่ได้
เอา
เนี่ยพระดังท่านนี้เนี่ยพระเทวทัต อยู่ได้ด้วยกรรม บาปอกุศลกรรมเนี่ย ก็อยู่งั้นทรมานอย่างนั้นน่ะ ร้อน ทุกข์มหาศาลทีเดียวเลย มันซึมเข้าไปในทุกอนูเนื้อเนี่ย เอาแค่เราเอานิ้วแย่ลงไปในเตาเป็นไง
โอ้
ยังรีบชักกลับมาเลยใช่ไหม
ครับ
มีอารมณ์อยู่ในนานๆไหม ปุ๊บเอาออกเลยนะ
ครับ
อารมณ์ปุ๊บถอยกลับ
ครับ
อย่างนั้น นะเพราะนั้นดูด้านข้าง8ขุม ถ้าดู top view สมมุติเราเลื่อนเอาเขาตรีกูฏออก จะเห็น1455จำได้ไหม
1455
หนึ่งคือขุมที่หนึ่ง
หนึ่ง ครับ
แล้วก็มีแล้วก็455ขุมบริวาร4 ทางด้านสมมติด้านทิศเหนือนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เลยจากขุมบริวารไปหน่อยก็ จะมียมโลก อีก10ขุมแต่เขาแบ่งข้างละ 5ถึงใช้คำว่า4
ข้างละห้า
5 5อ่านนึกออกไหม
อ๋อ
เป็นรูปเพราะฉะนั้น4 5 5นี่ด้านทิศเหนือ ด้านทิศใต้ตะวันตกตะวันออกเหมือนกัน ง่ายไหมตอนนี้
ง่ายครับ
ง่ายเลยนะ เพราะนั้นก็ตรงกลางก็เป็น1 4 5 5 1 4 5 5 1 4 5 5 1 4 5 5นึกออกไหม
1 5 5 4 5 5 1 4 5 5 1 4 5 5 นึกออกครับ
ถ้าจำตรงนี้ได้อีก8ชั้นเหมือนกัน
อ๋อ
ขุมนรกมหานรกสัญชีวะ แล้วก็ไปขุมบริวาร ซึ่งมันอยู่ทั้งสี่ทิศสี่ด้าน
ครับ
แล้วก็ เลยจากขุมบริวารไปเป็นยมโลก
ยมโลก
คือ นรกยุวะไง
ยุวะครับ
ยุวะนรก
ครับ
นรกเยาวชน จะอยู่แถวๆนั้นนะ แต่เยาวชนนี่ทำเป็นเล่นไปนะขึ้นชื่อว่านรกนี่ ไม่น่าอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็น1 4 5 5 ทุกด้าน
1 4 5 5
ตัวเลขก็จะออกมา8 1 2 8 3 2 0 4 5 6
0 ครับ
8 คือ
8 ขุมยา
8 ขุมใหญ่
1 2 บริวาร
128 ขุมบริวาร
3 2 0
ขุมบริวาร4ด้านด้านละ4ก็เป็น16 16 8ก็
1 8 ครับ
128 ตามทันไหมจ๊ะ
ท่านครับ
คราวนี้ก็ ยมโลก ด้านละ10คือ55 4ทิศ ก็เป็น40 40ขุมคูณกับ8ขุมใหญ่ ก็เป็น 320เอามาบวกรวมกัน8
320
1 2 8 3 2 0ขีดเส้นใต้ได้ 456
4 5 5 6
456
ครับ
พอเราจำตัวเลขได้คราวนี้เห็นขุมชัดเลยคราวนี้นะโอ้โห ชัดเจนแล้วคราวนี้แหละ เพราะฉะนั้นเรื่องนรกตอนนี้จบแล้วเห็นไหม ง่ายเห็นไหมล่ะง่ายนิดเดียว ทีนี้มันเรื่องลำดับความร้อนแรงของไฟ อเวจีก็อันดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ร้อน น้อยลงมาเรื่อยๆ พอใช้กันครบ8ขุมแล้วก็มาใช้ขุมบริวารอีก พอหมดขุมบริวารก็มาใช้ต่อยมโลก
ครับ
ไฟนรกยมโลกนี่ยังดูสีสัน ดูออกว่ามันพอจะเป็นไฟที่เราคุ้นเคย
ครับ
นะ คล้ายๆไฟในเมืองมนุษย์นี่แหละสีสันคล้ายๆนอกนั้นไฟอื่นมันทำมึนทั้งนั้น
อืม
อย่าลืมว่านรกนี่มันมืดนะ มันที่มืด มันทึมทึมทึบทึบทีเดียวนะ มืด ยมโลกนี่ยัง ถ้าเทียบแล้วยัง แต่ไม่ใช่หน้าไปอยู่นะหน้าไปดูมากกว่า นะ เพราะว่า ยังมี มันเป็นเมืองนะยมโลกเนี่ย ใน320แห่งเนี่ย เหมือนเป็นพระนครแห่งหนึ่ง
โอ้
เขาเรียกว่า ราชทัณนคร เมืองคุกดีๆเนี่ยนะ เพราะว่ากำแพงอะไรต่างๆนี่ บางแห่งทำด้วยเหล็ก
อืม
เป็นกำแพงสูงๆบางแห่งเป็นทองแดง
โอ้
บางแห่งเป็นหิน บางแห่งคล้ายๆปูนอย่างนี้แหละเป็นปูนอุ้ยน่าดู
อืม
ดูคล้ายๆเชิงเทินคล้ายๆคล้ายๆคุกกันแหละ
ครับ
เชิงเทินแล้วก็มีประตูเข้าออก มีนายทวาร
ครับ
ใจดีเปิดให้เข้าตลอดเลย อารมณ์ดีดี ใจดีนี่
อืม
แต่ถ้าตั้งแต่นรกขุมบริวารไปถึงขุมใหญ่นี่ เป็นนรกปิด
โอ้
ส่วนยมโลกนรกเปิด
อ๋อ
ยังมีปิดเปิด
ครับ
แต่ถ้าขาเข้านั้นละปิดอย่างเดียว
อืม
บรรยากาศมัน ร้อนๆทึมๆมืดๆมีแต่เสียงโหยหวนกันอยู่ตลอดนั่นเลย เรียกว่าเสียงไงเสียงมันละ ตรงนั้นไม่มีอารมณ์จะไปฟังเสียงของใคร
ครับ
ก็ ไม่มีเวลาว่างเว้นจากความทุกข์ทรมานเลย ที่ตรงนั้นแหละ เห็นแล้วน่ากลัว น่าสะพรึงกลัวไม่น่าอยู่ ยมโลก ผู้ที่ไปลงทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย มันจะแตกต่างจาก นรก ที่ขุมบริวารและขุมใหญ่ คือขุมใหญ่กับขุมบริวารเนี่ย นายนิรยาบาลต่างๆเป็นของเกิดขึ้นโดยบาป
อ๋อ
เป็นของกายสิทธิ์ที่บาปบันดาลให้
ครับ
มันเกิดขึ้น เป็นนายนิรยาบาลที่ทรมานสัตว์นรก แต่ยมโลกนี้เนี่ย นายนิรยาบาล ยมบาลเนี่ย อันนี้ มาจากสองทาง ทางที่หนึ่งมาจาก พวกกุมภัณฑ์ พวกยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
ซึ่งเขาจะทำงานประสานกันกับ ผู้ปกครองเขตทุกๆเขตในชมพูทวีปเนี่ย สมมติว่าโลกใบนี้ก็ทั่วโลก
ครับ
มันจะมีเขต การปกครองเหมือนเมืองมนุษย์นี่นะถึงแม้จะไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการค้าขาย ไม่มีการปลูกการหว่านการกสิกรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ก็จะมีหน้าที่ ตรวจตราดูมนุษย์ ทำบุญหรือบาป
อืม
เขาก็พยายามจะเตือนให้ทันแต่บุญนะ
ครับ
แต่เรามัน ตากระทู้หูกระทะหูอื้อกัน จะให้สังหรณ์ใจยังไงจะเข้าฝันยังไงก็ไม่ค่อยจะเชื่อ
อืม
ไม่ค่อยจะได้ยินหรอก นี่ก็จะมาทำงานประสานกันตลอดเลย และท่านเหล่านี้อยู่ในความปกครองของ ท้าวจตุโลกบาลที่เรา ไปจำลอง ราชวัตรฉัตรธงมาเนี่ย เขาจะปกครองกันมาเหมือนเมืองมนุษย์จะเป็นเขต ของการปกครอง ตั้งแต่ปกครองใหญ่กับปกครองย่อยๆซอยเล็กๆมาเรื่อยๆถึง ภูมิเทวาอะไรต่างๆเหล่านั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่จะไป ตรงยมโลกที่จะไปทำหน้าที่ เป็นพญายมราช นายนิรบาล
นิรยาบาลเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นิละยะบาล
เจ้าค่ะ
ก็มาจากทางนี้ทางหนึ่ง กับอีกทางหนึ่งก็คือ พวกหมดกรรมจากขุมใหญ่มาขุมบริวาร
อ๋อ
พอหมดกรรมจากขุมบริวารเศษกรรมยังเหลือก็
อ๋อ
มาอยู่ ตรงนี้อีก มาทำหน้าที่ตรงนี้ เห็นไหมจ๊ะว่า มันซับซ้อนทีเดียวเนี่ย
ครับ
เขาก็จะอยู่ตรงนี้ และใครล่ะ ที่จะไป ยมโลก เหตุกรรมตรงนี้มันซับซ้อนเหลือเกิน ต้องค่อยๆเล่าไป
ครับ
ทีละนิดทีละนิดเพื่อให้หายสงสัยแล้วก็ เพื่อให้เข้าใจด้วย คือบุญไม่พอที่จะไปสวรรค์อยู่แล้วนะ
อ๋อครับ
บาปก็ไม่มากขนาดที่จะไปลง ขุมใหญ่หรือขุมบริวาร
ครับ
เวลาเป็นมนุษย์อยู่นี่ก็ บางทีบุญก็ทำนะ แต่กรรมก็สร้าง
ครับ
กรรมชั่วก็สร้างโดยก็บางทีก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็น กรรมชั่วกรรมอะไรต่างๆทำไป มันต้องยกตัวอย่าง แต่ยกตัวอย่างไงจะไม่กระทบใครเนี่ยกำลังนึกอยู่ เพราะตัวอย่างนี่มันกระทบเพราะว่าการกระทำของมนุษย์นี่มันเป็นอย่างนี้ซะด้วย มันจะไปพอเหมาะพอดีกันตรงนั้น เอาว่าตายอย่างไม่มีสติ บุญก็ ไม่ได้มากอะไร บาปก็พอประมาณ เดี๋ยวไว้ให้หลวงพ่อนึกตัวอย่าง ที่มันไม่กระทบใครแล้วก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในวันหลังๆ
ครับ
เอาตรงนี้ฟัง คร่าวๆแค่นี้ไปก่อนนะจ๊ะ
ครับ
ทีนี้ สมมุติว่า ประสบอุบัติเหตุตาย
ครับ
คือตัวประกอบเหตุอย่างนั้นแล้วประสบอุบัติเหตุตาย พอตายก็ ภายใน7 วันนั้นตัวก็ไม่รู้ว่าตายเป็นยังไง
ครับ
ทั้งที่เคยตายมานับชาติไม่ถ้วนเนี่ยแต่มันลืม
ครับ ครับ
พอถึงนั้นก็มันวุบหลุดออกไปเนี่ย พอหลุดออกไปก็นึกถึงญาตินึกถึงเพื่อนนึกถึงที่ทำงานนึกถึงที่ไหนมันก็ แวบไป แต่พอไปคุยกับใครแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
ครับ
วันสุดท้ายก็ต้องมากลับมาที่เดิมเลย
อืม
ณที่ที่ตัวตาย
ครับ
แต่ยิงตัวตายผูกคอตาย กินยาตายโดดน้ำตายหรืออะไรกันแล้วแต่ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ พอครบพวกนี้มาเลย มาเนี่ยคือพวกนายนิรยาบาล ที่ เขาทำงานประสานกันกับผู้ดูแลเขต เขาก็จะต้องดูว่าผู้ที่ตายเนี่ย ตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เป็นผู้ที่มีอิทธิพลกว้างขวางไหม
อ๋ออ๋อ
มีบุญหนักศักย์ใหญ่หรือว่าชนระดับไหนเขาจะเอามาให้พอเหมาะกัน
ครับ อ๋อครับ
ไม่ใช่มาเพื่อเป็นเกียรตินะ มาข่ม
มาคบ
ให้กลัว
อ๋อ
ข่มขวัญกันเลยว่านี่เคยตอนเป็นมนุษย์ดิดังนี่
อ๋อ
เก่งอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
เขาก็จะมาเป็นทีม มาถึงเห็นแล้วกลัวกันแล้วกันแหละ
ครับ
พร้อมด้วยโซ่ตรวน แต่ถ้าหากว่า เป็นคนธรรมดาพื้นๆอันนี้มาไม่ค่อยมาสองคนบ้างสามคนบ้าง
ครับ
จะเรียกคนหรือตนดี เป็นยักษ์พวกเนี้ยกุมพัน
ตน
รูปร่างก็พุงพลุยๆตัวใหญ่ๆ ก็ยักษ์แหละผมหยิก หน้ากรอตาพองๆผิวเขามีหลากสีนะ แต่ผิวที่นำคือผิวดำ
อ๋อ
ไม่ใช่ดำขำ ดำ ตับเป็ด เงางามแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะ มีดำแดง ดำอมเขียวเขียว ดำอมม่วงม่วงผิวนะผิวหนังแล้วอะผิวหนัง
ครับ ครับ
เนี่ยเขาจะมีดำนำแล้วก็สีทึมๆทึมๆหน่อย ตัวใหญ่ นุ่งหยักลังอันนี้เราเคยเห็นใน หนังที่เขาทำพิภพมัจจุราช
ครับ
สีแดงใช่
อืม
หยักลัง สีแดง อาวุธมักจะเป็น หอก
อ๋อ
ดาบอะไรต่างๆที่เรา เห็นในพิภพมัจจุราชกันนะ
ครับ
ดูหนังกันนะ
ครับ
เป็นอย่างนั้น แต่ ขึ้นอยู่กับยุคสมัย
อืม
อาวุธที่เขาถือมาเนี่ยเป็นหอกมีดาบก็มีอะไรให้กลัว
ครับ
พร้อมโซ่ตรวน ถ้าอาวุธสมัยนี้เป็นอย่างไรเนี่ย เนรมิตเอา ให้เห็นแล้ว
อ๋อ
ซ่ามากนะก็เอาซ่ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็จะมีทีมถือหอกกับดาบเป็นหลัก
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีไอ้อย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่เป็นสิ่งที่
โอ้
ซับซ้อนมันน่าอัศจรรย์จริงๆเลยเนี่ย
ครับ โอ้
มันน่าฝันในฝันเต็มนะเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ โซ่ตรวนมาก็คล้องกันเลยแหละ
ครับ
ไปกันเป็นแถว
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย